สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ ว่าสิบ่ดราม่านะครับ ว่าสิบ่มีคนมาแซะกะแซะจนได้ครับพี่น้องนะครับ ว่าแล้วนะครับ หลังจากที่พี่เด่นชัย วงศ์สามารถครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาขึ้นกลุ่มปิดกับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเพิ่นก็ เชิญขึ้นกลุ่มปิดนะครับ แล้วเราเนี่ยนะครับก็มาขึ้นกลุ่มปิดนะครับ เอฟ ซี นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเห็นก็รู้สึกว่างอนครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพจข่าวต่างๆเนี่ยเพิ่นก็ได้ลงนะครับว่าเด่นชัยจะ มาร่วมงานกับโตเกียวมิวสิกก็คือขึ้นกลุ่มปิดนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็ถึงกับบอกว่าว่าแล้วมันต้องเป็นแบบซี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพี่เด่นชัยเพิ่นก็เฮ็ดคลิปพุ่มไม้นะครับจำได้บ่พี่น้อง อ่านะครับ แล้วก็มีเอ่อดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าไปเลียนแบบเพิ่นแน่ไปเลียนแบบฝั่งนั่นนะครับ ไปแซะอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าประมาณนี้ครับ แล้วก็มาจนมื้อนี้ได้ขึ้นกลุ่มปิดกับบอสบิ๊กอีกฝั่งนั่นก็ บอกว่าโอ้ยก็ว่าแล้วมันดราม่าก่อนหน้านี้มันเป็นจั่งซี้นี่เองประมาณนี้ล่ะพี่น้อง จาก เอฟ ซี ท่านนี้นะครับก็บอกว่าทุกเรื่องจ้ามิน่าล่ะป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้าไปสอบถามนะครับ เรื่องอะไรประมาณนี้ครับพี่น้องหมายถึงว่าจั่งใดน้อคือเมมแบบนี้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ที่จริงเนี่ย มีคอมเมนต์เนี่ยหลายคนเยอะมากครับแต่ว่าถ้าเรียกมาเนี่ยก็สิบ่เบิดครับเรื่องเอาเป็นว่าบางช่วงบางตอนนะครับ บางกลุ่มก็แล้วกันนะครับว่าบ่พอใจในส่วนของพี่เด่นชัยที่มาขึ้นเวที กับบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บางคนก็ถึงขั้นบอกว่าโอ้ยคนเคยสนิทกันคือเฮ็ดกันแบบซี้ประมาณนี้พี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าคนที่ฮักกัน ร่วมเคยร่วมงานกันนะครับ คือหักหลังกันแท้ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหลังจากที่ทางฝั่งของพี่เด่นชัยนะครับ โดดมาขึ้นกลุ่มปิดกับทั้งบอสบิ๊กกับพี่น้องนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งของบอสบิ๊กเนี่ยชื่นชมนะครับ บอกว่าพี่เด่นชัยเนี่ยร้องเพลงม่วนนะครับ เป็นกันเองนะครับ แล้วก็บอกว่าอย่าถิ่มกันเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยฮักกันไว้ดีแล้วคอยร่วมงานกันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พี่เด่นชัยเนี่ยเพิ่นก็ได้แต่งกลอนลำมาให้บอสบิ๊กพร้อมกับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็สิเห็นแล้วนะครับ ที่เราลองให้เบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ถึงกับชื่นชมนะครับว่าสุดๆไปเลยประมาณนี้ละพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้มาไลค์ก็ชื่นมื่นกันไปในส่วนของกลุ่มปิด นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมนะครับ แต่ว่าพี่เด่นชัยนะครับ เพิ่นก็อาจจะบ่ได้คิดหยังหรอกพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อาจสิร่วมงานได้กับทุกคนนะครับ ผู้ใดรับเชิญไปเพิ่นก็ไป นะครับก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยรู้จักกันนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็บ่ได้ เอ่อเลือกดอกว่าสิขึ้นกับผู้นั้นผู้นี้นะครับในส่วนของการทำงานเพิ่นก็ทำงานได้เบิดกับทุกคนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หรือว่าจะไม่ได้บางกลุ่มหรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ